ดีครับ
สวัสดีครับผมลุงพรเกษตรก้าวไกลครับ วันนี้ครับมาที่ปามีเก้าแปดอีกแล้วครับ เพราะเหตุผลว่าวันก่อนนั้นครับทางเกษตรก้าวไกลไปด้วยกันเนี่ย มาไลฟ์สดปรากฏว่าคาดไม่ถึงครับพี่สุเทพ
ครับ
ผู้ชมล้นหลาม
<laughs>
แล้วนอกจากผู้ชมล้นหลามแล้ว
หมื่นกว่าคนแล้วเหรอครับ
หมื่นกว่าแล้วครับไม่กี่วันเนี่ยเลยนะวันนั้นหลายหมื่นแล้วครับหลายหมื่นแล้วมันมีสองสามส่วนที่ผมถ่ายทอดสดออกไป
โอ
ใน YouTube นี่หมื่นกว่าแล้ว
้ ครับครับ
ทีเนี้ยส่วนใหญ่โดยเฉพาะใน Facebook ในเพจเกษตรก้าวไกลไปด้วยกันนะครับ เขาจะถามเรื่องของการปลูกทุเรียนดินนา ซึ่งตรงนี้พี่สุเทพบอกว่าเป็นดินนา
อืม นี่นะครับมีข้าวเต็มไปหมดเลย
นี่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  <laughs> ของจริงเลยทีนี้ตอนนี้ ดินนาหรือว่าปลูกทุเรียนในทุ่งนาเนี่ยคนสนใจกันเยอะ เนื่องจากว่า ประเทศไทยเราเนี่ยพื้นที่นาเยอะนะปลูกข้าวเยอะทีนี้บางปีนาข้าวอาจจะกำไรน้อยหน่อยนะครับคนก็เลยหันมาปลูกทุเรียนเยอะเพราะว่าราคามันดีหลายปีติดต่อกันนะครับ ก็เลยเอโลถามมาว่าดินนาปลูกทุเรียนได้ไหม ดินเหนียวจะปลูกทุเรียนยังไงดีแล้วไม่ใช่ว่าผู้ชมทั่วไปสงสัยวันนี้เรามีผู้ชมนี่ครับคุณกีใช่ไหมฮะ
อ่าคุณกีอยู่สามพราน
คุณกี อยู่ที่ไหน อยู่สามพราน
กำลังปลูกทุเรียนอยู่สามพรานนะ
ครับ
ปลูกทุเรียนอยู่สามพราน
สามพรานนครปฐม
อ่าดินเหนียวเหมือนกัน
ก็เลย ดินเหนียวเหมือนกัน วันนี้ทางคุณพี่สุเทพก็เลยนัดมาพร้อมกันเลย แล้วคนซ้ายมือสุดก็ขาดไม่ได้เหมือนกันพี่สุเทพแนะนำหน่อยครับ
อ่าเป็นทีมผู้จัดการบริหารสวนอยู่
โอ้
มีความรู้เรื่องต้นไม้ที่ยังจับใจนะฮะ
อย่างจับใจ <laughs> ส่วนท่านนี้ครับผมแนะนำอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านชื่อว่าสุเทพกังเกียรติกุลครับ
อ้าวสวัสดีอีกครั้งครับ
ปรบมือต้อนรับหน่อยพวกเรา <laughs> เนื่องจากวันนี้เรามีการไลฟ์สดด้วยครับเราก็เลยพยายามที่จะสื่อสารไปยังผู้ชมทุกคน
ขอบคุณครับ
ให้เป็นกันเองที่สุด ท่านผู้ชมเพื่อนๆมีคำถามใดๆเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนดินเหนียวหรือว่าปลูกในที่นาก็แล้วแต่ ถามมาได้เลยครับวันนี้เรายืนอยู่กับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงครับแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันความรู้พร้อมไหมครับ
เยี่ยมเลยครับได้เลยครับอ่าครับเราเดินขึ้นหน้าหน่อยๆ
<laughs> ได้เลยครับ อ๋อโอเคโอเคเดินเลยครับเดี๋ยว
เพื่อให้เปิดเปิดบรรยากาศ
ครับครับ ครับครับ
เป็นเอ่อธรรมชาติหน่อยอ่าครับ
ธรรมชาติ เหมือนพามาเที่ยวสวนนะ
ครับครับครับ
ครับผมครับผม
อ่าอ่าอ่า
ตรงนี้ยังไงครับพี่สุเทพอธิบายหน่อย
อ่า
อธิบายเลยพี่
จะเห็นว่า
ตามสบายเลย
เดี๋ยวผมแวบเข้ามาในโคกสักหน่อยอ่าพี่พรด้วยครับอ่า
อ่าโอเคโอเค
จะเห็นว่า
ครับครับครับ
ตอนนี้
ครับครับ
โคกของเราเป็นหมอนนะ
ครับครับ
เป็นหมอนและเราก็ยกโคกขึ้นมาบนหมอนอีกทีนึง
ครับผม
สูบนี่ความสูงประมาณสักเท่าไหร่ครับพี่พร
ประมาณเมตรห้าสิบถึงไหมพี่
<laughs> ประมาณนั้นเลย
<laughs>
<laughs> เป็นไงครับคุณกีสูงไหม
สูงนะ
<laughs> คิดว่า เพื่อนๆเกษตรกรเนี่ย จะยอมรับไหมว่าจะต้องยกพื้นที่นาให้มันสูงขึ้นมา สรุปแล้วตรงเนี้ยสูงกว่าท้องนาเนี่ย ร่วมสองเมตรฮะ
สองเมตรเลยครับ
อ่ะก็มองมองไปที่พื้น
ยอดข้าวยอดข้าว
ที่เรายืนอยู่เนี่ยสูงพอๆกับยอดข้าว
อืม
นี่เขาจบวิศวะ
ครับผมครับผม
<laughs> สูงกว่าพอๆกับยอดข้าวเลย นั่นคือโคกทุเรียนเนี่ยโคนทุเรียนเนี่ย สูงกว่า พื้นที่นาเนี่ยคือ สองเมตรครับสองเมตรอ่า อันนี้ ปีห้าสี่น้ำท่วมประมาณเมตรห้าสิบ งั้นถ้าน้ำท่วมแบบปีห้าสี่เป็นไงฮะคุณชมรอดไหมฮะ ไม่รอด
<laughs>
<laughs> ครับทีนี้เมื่อกี้พี่พรบอกว่า
ครับ อืม
คนสนใจเรื่อง
เรื่องปลูกทุเรียนในดินเหนียว
ดินเหนียว เอามาปลูกทุเรียน
อ่าได้ไหม
จะปลูกได้ไหมอ่า
อ่า ถามเยอะมากเลย
โอ้โหตอนนี้นะ
แล้ว โดยโดยเฉพาะพี่
เราเราตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะว่าทำได้
ครับ ทำได้แน่นอน
แต่ทำได้เนี่ยมันต้องมีวิธีการ
มีวิธีการ
เอ่อขั้นแรกเลย เรา ต้องดูว่าท้องนาน่ะ ดินเค็มหรือเปล่า
ดินเค็มหรือเปล่า
ดินเค็มปลูกไม่ได้ดินเค็มถ้าเกิน สามร้อย พี พี เอ็ม
สามร้อย พี พี เอ็ม
หรือ ศูนย์จุดสาม พี พี ที
ครับ
part per thousand
โอ้
นะอันเนี้ยปลูกไม่ได้
เออ
เพราะทุเรียนกลัวดินเค็ม
ดินเค็ม
ทุเรียนกลัวน้ำเค็ม
น้ำเค็ม อืม
ทุเรียนกลัวคนเค็มด้วย
โอ้
คนเค็มเนี่ยไม่ค่อยดูแล
คนเค็มไม่ดูแลไม่เอาใจใส่
<laughs> งั้นต้องเป็นคนเอ่อเอาใจใส่ละมุนละม่อมเลย
ครับ เอาใจใส่เอาใจอ่าเอาใจใส่หน่อย
<laughs> และที่สำคัญ
ครับ
นะต้องทำให้ พื้นที่แปลงเนี่ย แห้งก่อน
แห้งก่อน
ตากดินให้สุก
ครับผม
อืมขั้นที่สองพอดินสุกแล้ว
อืม
หญ้าแห้งฟางแห้ง
อืม
เอ่อหรือใบไม้แห้ง
ครับ
ยิ่งใบจามจุรีเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลยครับ
ใบก้ามปูก้ามปู
ใบก้ามปูหรือใบจามจุรีเนี่ย
อ่า จามจุลี
เป็นอาหารวิเศษของต้นไม้
ครับผมอืม
ม้ามันกินฟางกินหญ้ามันยัง
ครับ
ทรงพลังแล้วนะทรงพลัง
ครับ
ต้นไม้อีกถ้าได้ใบไม้แห้งฟางแห้งหญ้าแห้งใบจามจุรีแห้ง ทรงพลังเหมือนกัน
ทรงพลัง อ่า
เอามาผสมจะเห็นว่าเนี่ยของเราเนี่ย
ครับ
โอ้โหเศษก้านไม้เต็มไปหมดเลย
โอ้ครับผม
เนี่ยก้านไม้ก้านอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
รากมงรากไม้มีหมด
เออนะเพราะว่า
ครับ อืม นี่ครับ
ของเราเนี่ยมาจาก กิ่งไม้ใบไม้
นี่กะลามะพร้าวเอ้ยเปลือกมะพร้าว
แล้วก็ ฟางฟางแห้ง
อืม
โอ้โห
ครับ
ปนกันอยู่นี่แหละ
อยู่ในนี่หมดเลย
เป็นอินทรีย์วัตถุที่
ครับผม
จะบูรณาการจากดินเหนียว
อืม
ให้เป็นดินร่วนซุย
ดินร่วนซุย
ครับ
ซึ่งเหมาะต่อการปลูกพืชมากนะดินร่วนซุยเนี่ย
รากต้นไม้ก็จะเจริญงอกงามพัฒนาเร็ว
อืมครับผม
น้ำก็จะซึมระบายได้รวดเร็ว
ครับ
ยิ่งยกสูงแบบนี้นะ ฝนตกมาสามวันสามคืน คิดว่าเป็นไงกระทบกระเทือนต้นทุเรียนไหม
ดีครับ ไม่มีผล
ไม่มีผลเลยเพราะว่าน้ำเรา
<laughs> ระบายน้ำดี
ลงร่องลงร่อง
ลงร่องเลย
ลงร่องระบายทิ้งเลย
ครับผม
เออ
โอ้โหเอาอย่างนี้อืม
เพราะว่าตรงที่เรายืนเนี่ยยังสูง
ครับ
กว่ายอดข้าวเลย
สูงกว่านะตรงพื้นดินเนี่ยคือปรับมารอบหนึ่งแล้ว ให้สูงฝ่ายอดข้าว
<laughs> ใช่ใช่
แล้วจากนั้นเนี่ยมายกเป็นหมอนใช่ไหมมีหมอน
อ่ายกหมอนอีก
ยกหมอน ครับสูงเท่าไหร่หมอนเนี่ยหมอนที่เห็นเนี่ย
เออ หมอนนี่ก็ประมาณเมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบ
แล้วก็โคกเนี่ยอยู่บนหมอนอีกหกสิบ
บนหมอน มีโคก หกสิบเป็นเมตรเท่าไหร่แล้ว
เป็นเมตรแปดสิบ
โอ้ เมตรแปดสิบยังไม่รวมที่พื้นที่ยืนนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
รวมแล้วสองเมตรไม่ต่ำกว่าสองเมตร
อ่าแต่เดี๋ยวมันจะยุบไปสักหกสิบเซน
จากพื้นดินเดิม อ๋อมันจะยุบลงไป
เออเหลือเมตรยี่สิบฮ่าฮะนี่มันก็ยุบแล้วฮะ
ครับ อืมเริ่มยุบแล้ว
เริ่มยุบแล้วเออ
ครับผม
เข่งเริ่มโผล่ <laughs>
<laughs> ช่วยอธิบายฟังนิดหนึ่งว่าไอ้หมอนแบบนี้ทำไมต้องทำเป็นหมอนต่างๆนะมีร่องระบายน้ำต่างๆแล้วในหมอนเนี่ยประกอบด้วยอะไรเป็นสัดส่วนยังไงตรงนี้ช่วยบอกนิดเพราะว่าผู้ชมถามเยอะ
อืม
อ่าพี่อธิบายเรื่องเรื่องหมอนนี่ก่อน
อันเนี้ยอ่าเป็นรุ่นที่สี่
อ๋อรุ่นที่สี่ที่ปลูก
เออเป็นรุ่นที่สี่แล้วก็พัฒนามาเรื่อยอย่างรุ่นที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
เราใช้ฟางข้าวแค่สี่ห้าฟ่อนเอง
ครับผมอืม
ตอนนั้นดินก็ยังไม่หายเหนียว
ครับ
มารุ่นที่สอง อ่า รุ่นที่สองเอ่อสามสิบสิงหาปีหกสอง
ครับ ครับ
ไอ้นั่นเราก็พัฒนาใช้ฟางอีกยี่สิบฟ่อน
ครับผม
ก็ดีขึ้นมาเยอะนะแล้วก็มารุ่นที่สาม
อืม
นะก็คือ เอ่อแปลงสามกรกฎาคมปีหกสาม
ครับ
ซึ่งท่านผู้ว่า มาเป็นประธานในการปลูก
ปลูกอืม
พร้อมกับประชาชนและ ข้าราชการผู้ใหญ่บ้านกำนัน
ในท้องถิ่น
มา ในท้องถิ่นในอำเภอ
อืม
จังหวัดนนท์
ครับ
มาร่วมปลูกกันกว่า ก็เป็นร้อยคน
โอ้โห
<laughs> เป็นร้อยคน
ผมผมผมถือว่าเป็นแปลงทุเรียนที่มีคนมาร่วมปลูกในวันเดียวกันนี่มากที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
เนาะ
ในโลกเลยนะ
<laughs> เฮ้ยเอางั้นนะ
ยังไม่เคยมีใน Google ผมค้นดูมาแล้วพี่ก่อนมาเนี่ยมีคนดังคนในท้องถิ่นมาช่วยกันปลูกแต่เหตุผลตรงนี้ทำไมต้องให้คนมาช่วยกันปลูกครับ
นะเออ เออ เอ่อตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่คิดว่า
ครับ
สืบเนื่องจากว่า ท่านมาโนช
อืม
เป็น ผู้วางแผนยุทธศาสตร์
ครับ
เกษตรจังหวัดนนท์
ครับผม
ร่วมกับ เกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด ก็มาดูพื้นที่ของผมที่เตรียมกันไว้ คือแปลงที่ปลูก สามกรกฎาคมเนี่ยเราเตรียมแปลงตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี หก
ครับผม
หกสอง หกสอง
ครับผม
นะก็เตรียมเตรียมแปลงมา เจ็ดแปด เดือน
อืม
และดินก็เริ่มร่วนซุย แล้วก็เลยเล่าให้ท่านมาโนชฟังว่า เราอยากจะปลูกเนี่ยช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย ถ้า มีผู้ใหญ่มา เป็นประธานปลูกก็ดี
อืมอืม
ท่านมาโนชก็เลยจัดการให้
ครับผม
เเชิญท่านผู้ว่ามามาเปิด้ฮะ
โอ
มาร่วมปลูกเป็นประธานปลูกฮะ
อืมประธานปลูกแล้วก็มีประชาชน
ทีนี้ข้าราชการและประชาชน
ก็มาช่วยปลูกด้วย
อยากดูการปลูกทุเรียนอยู่แล้ว
โอ
ก็เลย้มาร่วมกันปลูกฮะ
เขาสนใจอยู่แล้ว
วันนั้นนะจริงๆคนมาสองร้อยแปดสิบกว่าคนนะ
โอ้โห
สองร้อยแปดสิบกว่าคนแต่ไปลงแปลงเนี่ยก็
มามาช่วยกันปลูก
เออเจ็ดสิบกว่าชื่อเจ็ดสิบกว่าชื่อ
ครับโอ้โห อันนี้พี่น้องอ่าเพื่อนๆสำคัญมากเลยนะการที่ผู้ว่านายอำเภอหรือผู้นำชุมชนมาช่วยกันปลูกเนี่ยอันนี้เป็นเป็นก็เรียกว่าให้ความสนใจต่ออาชีพการเกษตรเกษตรคือประเทศไทยนะถ้าเกิดเราทำได้แบบนี้ทั่วประเทศนะเกษตรเราเนี่ยโอ้โหทุกคนหันมามองอ่ะ
ใช่ใช่
เออ
และที่สำคัญนะ
ครับ
มีผู้ใหญ่มาปลูกแบบเนี้ย
ใช่ครับ
นี่คนดูแลสวนเนี่ยปล่อยให้ต้นไม้ตายไม่ได้
<laughs> อันนี้สำคัญเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่
เป็นยุทธศาสตร์หรือเปล่าพี่
ใช่ยุทธศาสตร์เลยว่าปลูกไปแล้วห้ามตาย
แต่นี่ผมผมต่อพี่สุเทพนะคือการที่คนดังๆคนในชุมชนมาปลูกเนี่ย เห็นพี่ตั้งป้ายไว้เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องท่องเที่ยวอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันแล้วคนที่ปลูกเขาจะได้มาดูด้วยว่าทุเรียนที่เขาปลูกนะตายหรือรอด
ใช่ใช่
<laughs> แล้ว
เราเราตั้งไว้อย่างนี้เลยนะ
ครับ
คนที่มาปลูกเนี่ยมีป้ายมีชื่ออยู่เนี่ยนะ
มีป้ายบอกอยู่ อ่า
เอ่อเขาจะลูกแรกเนี่ย ต้องให้เขาเป็นคนชิมด้วย
โอ้โหนี่เห็นไหม
เออเขาจะได้ติดตาม
อืม ติดตาม
ต้องต้องติดตามนะ
<laughs> แต่ผมดูแล้วที่ปลูกที่มีป้ายอยู่ติดทุกต้นเลย
<laughs> งามทุกต้นเออ
<laughs> งามทุกต้นเลย
งามทุกต้นเพราะว่าเรามีทีมงานชั้นหนึ่งอยู่แล้วเออ
โอเค อืมคอยดูแลครับผมเอาทีนี้เรารู้สึกจะพูดไปออกนอกเรื่องที่เราจะถามตรงนี้พี่
ครับ จริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรมากเลยอย่างที่ว่าเนี่ยนั่นคือเราล้อมพื้นที่นา
เรื่องการผสม อืมอืมครับ อ่าล้อมพื้นที่นาทำเป็นคันรั้วเนี่ยเห็นแนวนะ
แล้วก็เออ ไม่ให้น้ำ
ท่วม
แล้วก็ไม่ให้ฝนแช่แช่น้ำดิน
ครับ
ทำไงให้ดินมันแห้งภายใน สองสาม เดือน
โอ้ครับ
แล้วก็เอาแมคโครมาจกแปดสิบเซน
อืม
เออ แล้วเอาหน้าดินเนี่ยมาปลูกทุเรียน
ครับ
เออแล้วก็เอาดินชั้นสองเนี่ยปลูกอินทผลัม
โอ้โหดินชั้นสอง <laughs> เขามีอย่างนี้ด้วย
นี่ดินมันจะไม่ค่อยพอ
ครับ
เราก็ต้องแทงร่อง
อ่า
แล้วก็ขุดสระ
ขุดสระเอาดินมาใช้
<laughs> เออ เอาดิน ชั้นสองเนี่ยมาปลูกอินทผลัม
ครับ
และเอาดินชั้นล่างมาทำถนน
อืมอืมโอ้นี่แบ่งก็เรียกว่าระดับดินมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม
หน้าดินชั้นหนึ่งเอามาปลูกทุเรียน
หน้าดินชั้นหนึ่งปลูกทุเรียนชั้นสองอินทผลัม
ปลูกอินทผลัม
อ่า
ชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าลึกลงไปเจ็ดเมตร
ทำถนน อ่า
เอามาทำถนน
โอ้โหนี่ปรบมือให้เลย <laughs> สุดยอดจริงๆนี่ครับนี่ครับอ่ะต่อครับต่อพี่
ครับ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  ก็
กำลังเข้าเรื่อง
ไอ้ดินชั้นหน้าที่ว่าเนี่ยเมื่อดินมันแห้งแล้ว เราก็เอามาในในพื้นที่จะปลูกทุเรียน
ครับ
และเริ่มเอาฟางเอาใบไม้ มาคลุก คลุกถึงสี่รอบนะ
ครับ
ชุดเนี่ยคลุกสี่รอบรอบละ สิบฟ่อนต่อต้น
อืม
ก็สองเดือนคลุกทีสองเดือนสี่เดือนก็ไอ้แปดสี่รอบก็แปดเดือน ก็ต้องมาถึงเดือนนี่นะพฤศจิกามาถึงเดือนกรกฎาเนี่ย
อืมอืม
ถึงจะได้เริ่มปลูกฮะ
ครับ พฤศจิกาถึงกรกฎาหมายความว่าทยอยคลุกเหรอครับไอ้ฟางเนี่ยคือ
ไม่ใช่ สี่สิบฟ่อนคลุกครั้งเดียวนะ
โอ้ทยอย
ต้องคลุกสี่สี่รอบสี่รอบ
สี่สี่รอบรอบละสิบสิบฟ่อน
ครับครับครับ
ฟางฟางข้าวนะ
ใช่ใช่
ที่แบบว่า บางทีเกษตรกรก็เผาแต่นี่ไม่ต้องเผาแล้ว
ฟางข้าวด้วยใบไม้ใบเออ เออ
อ่าเอาฟางข้าวเนี่ย ครั้งละสิบฟ่อน
ครับครับ
คลุกสี่ครั้งรวมทั้งอะไรอีกนะเมื่อกี้
อ่าใบไม้แห้ง
ใบไม้แห้ง
มีก็เอามาปนด้วย
เอามาปนด้วยสัดส่วนยังไงครับพี่
เออ ก็มีเท่าไหร่ก็ใส่เลย
ใบไม้แห้ง
ไอเนี่ยไม่มีคำว่าอั้น
อ๋อไม่งั้นใส่เต็มที่เลย
เออมีเท่าไหร่จ่ายมันแค่นั้น
ผสมกับหน้าดินน่าจะประมาณเท่าไหร่สัดส่วนแล้วกับหน้าดิน
โอ้ก็ น่าจะได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หมายถึงว่าอินทรีย์วัตถุที่ได้จากใบไม้ฟางข้าวอันนี้
ยี่สิบ
ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เหลือเป็นดินหน้าดินชั้นหนึ่ง
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ครับ
มาคลุกกันสี่ครั้งตากไปด้วยกลับกลบไปด้วย
ครับครับครับ
อ๋อแล้วทำเป็นเป็นหมอนแบบนี้เลย
ครับครับครับ อืม
อืมประมาณนี้นะ
อ่า
ครับผม
คือทำเป็นหมอนเนี่ยก็สองต้นต่อหนึ่งหมอนเนี่ย
สองต้นต่อหนึ่งหมอน
ตรงเนี้ยก็ดินน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดสิบ คิว
โอ้ครับผม
เจ็ดแปดสิบ คิวที่จะ เป็นที่อยู่ของรากต้นทุเรียน
ครับผมเจ็ดแปดสิบคิว ถ้าพูดเป็นกว้างยาวเอ่อที่เป็นหมอนหมอนเนี่ยเพราะว่าพื้นที่จำกัดใช่ไหมครับคือไม่สามารถทำยาวร่องยาวได้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่า คือตอนเนี้ย
ครับผม
เราก็แบ่งพื้นที่เป็นช่วงๆนะ
ครับ
คือถ้า อย่างเนี้ยเอาหน้าดินมาอยู่ฝั่งนี้
ครับ
ส่วนดินชั้นสองก็อยู่ฝั่งนู้น
ครับผมครับผม
ก็เอามาปลูกฮะ
แต่ คือที่ผมเห็นร่องสั้นเพราะว่าพื้นที่เราจำกัดเราออกแบบให้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นหมอนหมอนเป็นหมอนหมอน
อ่า คือต้องมีร่องน้ำเพื่อระบายน้ำ
อ่า
จากนั้นฝนตกสมมติสามวันสามคืนเลย
ครับ
ไม่มีผลกระทบต่อหมอน
คือ
หรือทำให้หมอนแฉะ
ลงร่องน้ำตรงนี้เลยครับคุณผู้ชม
รวดเร็วเลย
อ่ารวดเร็วเลย
น้ำหยดลงมาบนหมอน
อืม
สิบนาทีมันต้องไปอยู่ในร่อง
อยู่ในร่องคือตรงร่องเนี่ยมันเป็นคูน้ำรอบอีกนะฮะก่อนที่จะถึงเดินดินแล้วก็กำแพงรั้ว
<laughs> เออ ครับครับ
ประมาณนี้นะไอ้ผู้ชมนึกภาพออกดูไปด้วยในที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับก็ประมาณนี้เลยผมดูหมอนละเหมือนกับคนนอนในหมอนเนี่ยหมอนยาวๆนอนสองคนก็คือสองต้น
ครับครับครับ
สองต้นเนี่ยนอนห่างกันเท่าไหร่ครับนอนอย่างเงี้ย
อันเออคือประมาณเอ่อเนี่ยเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรอ่า
เออ เจ็ดเมตรเจ็ดเมตรเจ็ดเมตร
อันนู้นก็หกเมตรกว่า
โอ้ ระหว่างระหว่างแถวเนี่ยเจ็ดเมตร
ช่วงนี้เจ็ดเมตรฮะ อ่าเจ็ดเมตรฮะ
ทีนี้ระหว่างร่องในต้นเนี่ยหกเมตรฝ่า
ก็เกือบเกือบเจ็ดเมตรฮะใกล้เคียง
เกือบเกือบเจ็ดเมตรเหมือนกัน
ค่ะครับ
ก็ประมาณเกือบเจ็ดคูณเจ็ดนะประมาณประมาณโดยประมาณการโอ
ค่ะครับ คือเราเราปลูก้ทีหน่อย
ครับปลูกทีหน่อยนะครับ ครับผมเอาละครับไอเรื่องของดินผสมคิดว่าคงได้คำตอบไปแล้วนะ
ครับครับ
คงคงไม่ต้องย้ำท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะดูไลฟ์สด
ก็ มีปุ๋ยอินทรีย์เคมีอีกอีกตัวหนึ่งชื่อ
โอ้ครับ
ไบโอฟิต
ชื่อไบโอฟิต
เอ่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีซึ่ง จะมีพวก
ครับ
เศษเอ่อพวกปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยอาหารปลาป
ครับ
ุ๋ยปลาปุ๋ยปลา
อืม
ปุ๋ยปลานี่ก็เป็นปลาตัวใหญ่
อืม
เราได้มาจากประเทศพม่า
ครับ
เมืองทวายปลาตัวใหญ่ฮะ
อืม ครับผมครับผม
ก็มีแคลเซียมสูงอืม้
โอ
อันเนี้ยจะช่วยให้ ต้นไม้เนี่ยมีระบบรากที่ดี
ย่อย โอ้ แล้วใส่เยอะไหมครับใส่หลายครั้งไหมฮะกว่าที่จะปลูกได้เนี่ย
ช่วงช่วงที่เตรียมดินเนี่ยก็ใส่ต้นหนึ่งเนี่ยกว่ายี่สิบกิโล
โอ้ต้นละฝายี่สิบกิโล
ครับครับ
ผสมคลุกไปเลยเหรอในดินเลยเหรอครับ
โดยเฉพาะช่วงบนบน
ช่วงบนๆช่วงหน้าดิน
ช่วงหน้าดินที่ลึกไม่เกินหกสิบเซน
โอ้ไม่เกินหกสิบเซนคลุก
ซึ่งต้นไม้จะมา
อินทรีย์เคมี
สัมผัส พวกสารอินทรีย์ ปุ๋ย
ครับผม
อินทรีย์เนี่ยช่วงหกสิบเซนแรกก่อน
ครับผม อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะมีหน้าดินดินทั้งหมด
ครับครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เหลือเป็นใบมงใบไม้เป็นฟาง
ครับ เออเป็นอินทรีย์วัตถุจากพืช
อินทรีย์วัตถุจากพืชแล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี
อ่าฮะ
เฉลี่ยต้นละประมาณ
ยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโล
ต่อโคก
ต่อโคก
โคกเล็กฮะต่อโคกเล็ก
ต่อโคกเล็กแบบนี้ครับนะ
ครับครับ
ก็มีแค่นี้ใช่ไหมครับแล้วก็
แค่นี้เองฮะ
ลงมือปลูกเลย
ได้เลย
นะเอาละครับ
นั่นคือดินผ่านการเตรียมมาแล้ว ไม่น้อยกว่าแปดเดือน
โอ้
เขาเรียกว่าดินสุกมากดินสุกมาก
ดินสุกมาก
ครับครับ
แปดเดือนนะครับกว่าจะปลูกได้เนี่ยดินนานะดินเหนียวนะเพราะว่าคุณพี่สุเทพ
อ่า ก็เรียกว่าอ่าเดี๋ยวอ่า
มีประสบการณ์มาแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยนะอ่ามันจะร่วนมากเลยนะเออเออ
ครับอ่าดูครับดู
นี่เดี๋ยวนะฮะเออนี่เนี่ยนะฮะอ่า
อ่า อ๋อครับครับ
อ่ามันจะร่วนครับ
อืม
อ่า
ครับผม
เออจะร่วนมาก ฮะอ่านี่ถ้าไม้ทิ่มอย่างนี้นะ
นี่ฮะดินร่วนเลย ราก
อ่านี่
รากชอนชัยเลย
นี่เลยนะ
นี่นี่ไอ้ดูกล้องดูเลย
อ่า
อ่าครับผม
ล้วนนะ
อ่ะไหนๆก็มาแล้ว <laughs> ส่งต่อต่อ
อ่าอ่า อ่า
<laughs> โอ้โหแต่ดินร้อนนะดินร้อนกันนะตากแดดอยู่
ฮะนี่คือ
ร่วนร่วนร่วน
ดินที่ผ่านการตากแดดและผสมอินทรีย์วัตถุมาอย่างยาวนานฮะ
อืม เนี่ยคือถ้าเป็นดินนานี่เป็นแข็งเลยนะเป็นดินเหนียวเลย
โอ้โหมันจะเป็นเป็นปึกฮะเป็นปึก
ไม่ร่วนไม่ร่วนซุยอย่างนี้เลย
ครับครับครับ
ไอ้นี่คือพิสูจน์ได้เห็นว่าการเตรียมดินที่ดีมันต้องมาก่อนเลยนะ
ครับก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้ตากดิน
ครับ อืม
และก็ไม่ค่อยได้เอาใบไม้ใบพืชมาผสม
ครับ
ทุเรียนตาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะโอ้
แต่หลังจากที่เราบูรณาการเรื่องดินดีแล้ว
ครับ
ทุเรียนรอด เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
<laughs>
ตายน้อยมากเลย
คือสองร้อยต้นจะตายสักต้นหนึ่ง
สองร้อยต้นตายหนึ่งต้นเองครับ
ใช่ใช่
ก็คือเก้าสิบเก้าจุดห้า แต่เนี่ยคือเป็นบทเรียนที่ว่าปลูกแล้วตายแล้วตายอีกก็มาเป็นแบบนี้
<laughs> ครับครับครับ
นะมีการยกโคก มีการเตรียมดินที่ดี เอาละครับตรงนี้เรียบร้อยเสร็จสับเราจะปลูกอะผมเห็นบังเอิญ สงสัยทำไมมันมีถุงดำด้วย
อ่า
อยู่ในเคงอะ
ครับ
ปามีเก้าแปดเฮ้